นี่นาย เดินช้าๆหน่อยสิ
เฮ้ยบ้าเอ้ย เธอน่ะ อยากให้ฉันสติแตกใช่ไหม นึกยังไงกระโดดขวางรถคันนั้นต่อหน้าต่อตาฉันเนี่ย
ตกใจมากแล้วสิ
แล้วคราวก่อนกับแฟนเก่าเธอขวางไม่ให้เขาเมาแล้วขับแถมเกือบเจ็บตัวด้วยซ้ำนี่เธอคิดบ้าอะไรอยู่อ่ะ
เพราะฉันต้องขัดขวางอะ
แล้วทำไม ต้องเป็นเธอด้วยล่ะฮะ
ถ้าตอนนั้นมีคนทำแบบฉัน พ่อกับแม่ฉันก็คง ไปก่อนนะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ แล้วก็ขอโทษ
หมายความว่าไง พ่อกับแม่เธอทำไม?